อำเภอเคียนซาร่วมกับบ้านเขารัก หมู่ที่ 8 ตำบลบ้านเสด็จครับขับเคลื่อนโครงการ1ตำบล1หมู่บ้านยั่งยืน ตามนโยบายของท่านปลัดกระทรวงมหาดไทย วันนี้จัดกิจกรรม ตามโครงการ ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ได้ปลูกต้นไม้บริเวณ หน้าโรงเรียนริมถนนสายในหมู่บ้านนะครับ หน้าโรงเรียนบ้านเขารักปลูกต้นชะอม 50 ต้นครับ โดยได้เชิญชวนจิตอาสาในพื้นที่นะครับ มาร่วมกันปลูกต้นไม้ เพื่อที่จะเป็นแหล่งอาหารเป็นการสร้างความมั่นคงทางอาหารอีกทางหนึ่งครับ วันนี้ก็ได้รับความร่วมมือจาก ทางผู้นำในหมู่บ้าน พี่น้องชาวบ้านรวมถึงคุณครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านเขารักเป็นอย่างดีครับ ได้ปลูกเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ก็ขอให้ทุกคนได้ช่วยกันดูแลนะครับ นอกจากนั้นกิจกรรมตามโครงการ หนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืนนะครับ ก็จะพัฒนา หมู่บ้านในหลาย ๆ ด้านต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับ
นายจารุณยงยังคงผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่8ตำบลบ้านเสด็จอำเภอเจ็ดซา จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ วันนี้ก็ได้จัดกิจกรรมในเรื่องของปลูกต้นไม้นะครับตามนาอำเภอในการตลอดถึง เจ้าหน้าที่ ของอำเภอนะครับและก็ คณะครูนักเรียนที่ได้มารวมกันปลูกต้นไม้วันนี้นะครับ ผมเองก็ต้องขอแสดงความดีใจนะครับที่ได้มีกิจกรรมเกิดขึ้นในหมู่บ้านนะครับ แต่ก็ยังมีอีกหลายๆเรื่องที่ต้อง <coughs> ร่วมกันทำกิจกรรมนะครับ ก็ฝากพี่น้อง ทุกท่านนะครับ ช่วยกันดูแลในเมื่อปลูกกันแล้วก็ต้องมีความรับผิดชอบในการ <coughs> ช่วยปรับปรุงและก็ช่วยทนุถนอมช่วยบำรุงรักษานะครับเพื่อสิ่งที่ เราทำไปจะได้เกิดประโยชน์กับแก่ชุมชนตรงนี้นะครับ ครับ ผมก็คงมีแค่นี้สวัสดีครับ
เขารักค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะได้ร่วมกิจกรรมกับนักเรียนในการปลูกถนนเป็นพืชผักสวนครัวสำหรับทานได้ค่ะ ซึ่งหวังว่าพืชผักสวนครัวอย่างเช่นชะอมนี้นะคะ จะสามารถนำไปประกอบอาหารแก่นักเรียนได้ในโครงการอาหารกลางวันค่ะ นอกจากนี้นะคะ โรงเรียนบ้านเขารักของเราก็ได้มีให้นักเรียนนะคะ ในแต่ละชั้นร่วมกันปลูกผักสวนครัวค่ะ อย่างเช่น การปลูกผักบุ้ง การปลูกมะนาว การปลูกมะเขือหน้าชั้นเรียน และผักอื่นๆอย่างมากเช่นเดียวกันค่ะสำหรับกิจกรรมนะคะ การปลูกพืชผักสวนครัวโรงเรียนก็ได้ดำเนินนโยบายตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง โดยหวังว่าให้นักเรียนสามารถนำผักที่ปลูกเองรับประทาน และสามารถไปขยายผลให้กับผู้ปกครอง ชาวบ้านและชุมชนได้ค่ะ ซึ่งนักเรียนก็สามารถทำได้ตามที่หวังไว้ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ
บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง เย้